มาครับทุกคนแต่วันนี้ผมไม่ได้กินตามแฟนนะครับผมกินก่อนแฟนก๋วยเตี๋ยวสะพานเหลืองเขาฝากมาให้พวกเรานะฮะเดี๋ยวผมจะกินก่อนแฟนให้ดูเพราะว่า 100% ที่ผ่านมาคือผมกินตามแฟนหมดนะฮะไส้เป็ดบอกเลยว่าร้านนี้ผมกินครั้งแรกแต่โบกินบ่อยแล้วเพราะพี่โอ่งซื้อมาฝากไส้เป็ดอันนี้ร้านในตำนานนะครับ เราราดเข้าไป
เสร็จแล้วเหรอ
คือปกติอ่ะกินไส้เป็ดอ่ะมันจะมีกลิ่นสาบเป็ดนิดนึงใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยไม่มีกลิ่นเหล่านั้นเลยแล้วมันกรึบมากอ่ะไม่เหนียวเคี้ยวไปมันกรึบๆอ่ะดู
มียิงแอดบ่อยมากเราต้องสั่ง
หุยมันกรึบมาก
ไม่รู้ว่าแม่ทอดเส้นหมี่บ่อยไหม
โอ้โหหุยไส้เป็ดมันอร่อยมากทุกคน
เธอเพิ่งเคยกินเหรอ
ครั้งแรก
โบกินหลายรอบแล้วรู้ปะ
มันกรึบแล้วมันไม่มีกลิ่นอ่ะทุกคน
แล้วน้ำจิ้มก็อร่อย
เฮ้ยกินกับน้ำจิ้มนะอร่อยมากมันกรึบแบบไม่เคยกินมาก่อนอ่ะ
เส้นใหญ่กรอบ
อร่อยมากนี่นะครับคือไส้เนี่ยอร่อยมากทุกคนดูความกรึบนะอันนี้ไมค์กล้องเลยนะ ปกติคือผมกินแต่หม่าล่าที่เราต้องมาจุ่มเองอันนั้นก็อร่อยนะแต่มันจะมีแบบกลิ่นเป็ดอะทุกคนแต่อันเนี้ยคือเขาทำแบบไม่มีกลิ่นได้เลยแล้วมันกรึบมากเหมือนลวกทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะมันไม่เหนียวเลยนะ จริงๆนะคือต้องราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเลย แล้วเราก็กินก่อนแฟนสำเร็จแล้วครับทุกคนตบมือสิรออะไร ไปกัน